โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ก็พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้เราไปกันต่อกับที่ Corvius’ Mire กันนะครับ ไป คราวที่แล้วเราวิ่งผ่านไป2ตัวเนอะ คือ The Hack กับ Fungalmancer นะครับ ไปต่อกัน อ๋อ มันมีตรงนี้ด้วยที่มันจะเป็นไอตัวหิน เราลองใช้กันเลยดีกว่า ไป ฮึบ นี่ Nameless Fungalmancer รีบจัง ฮึบ เดี๋ยวขอขึ้นไปดูอีกหน่อยนะฮะ ใครอะ Shoot Alliance Oathbound Watcher แล้วถ้าไปตรงนี้ยังไปไม่ได้ เพราะว่าติดต้องฆ่าอีกหนึ่งตัวนะฮะ ไป งั้นเราลงไปทางเดินตรงนู้นต่อกันดีกว่า ฮึบฮึบฮึบ มันจะมี ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีด้านนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอฮิวแป๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ ฮึบ ที่ลงข้างล่างยาวๆ คราวที่แล้วที่เราวน2รอบอะครับ ลองเดินลงไปดูทางนู้นกัน ฮึบ เก็บของก่อน รอปึ๊บ โอเค แล้วก็ลงทางนี้ อันนี้ไม่ใช่ ลงต่อ ฮึบ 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 โอ้โห ตีกันไปนะจ๊ะ นี่ เนี่ยครับ ที่เรามีอันนี้อยู่ ฮึบ โอเค ฮิวแป๊บ ไป เดินมาดูทางนี้กันฮะ The Fetid Grotto จะมีอะไรอีกไหมเนี่ย โอเค ฮึบ ฮิว ไป โอเค โอเค กินเลือดหนึ่งที ไปไหนอะอันเนี้ย เราก็ไปนะ <laughs> เชื่อคนง่าย โอเค มีอะไรไหม ฮึบ น้ำผมว่ามันต้องเป็นแบบน้ำอะไรแปลกๆแน่เลยอะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย นี่แน่ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะตายเอา จะโหดไปไหน นี่แน่ ปุ๊บ โอเค ขอก่อน มีของด้วย อ้าว หรือว่า นั่นไง ฮึบ Void Pride Trio ไปฮะ ขึ้นข้างบน เอ้ย มีประตู มา อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ตัวใหม่ ตัวแปลกประหลาด ฮึบ กินเลือดหนึ่งที ดูขยะแขยงนะฮะ ตัวเนี้ย นี่แหละ ไม่ถึง ถึงยัง โอเค ฮึบ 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 เจอไหม ไม่เจอ เก็บของสิ Golden Pride Trio Verdant Rune เปิดก่อน เปิดก่อน นี่คือที่ที่ตะกี้เราเดินมาเราติดนะฮะ เมื่อ part ที่แล้วสิ ไม่ใช่ตะกี้ โอ้ เอ๊ะ part ที่แล้วก็มีตัวแบบนี้อยู่นะ สวย ได้ trio มา3 1 2 ฮึบ ไม่เอาสิ มีทางให้ขึ้นด้วย แต่ผมเปิดไม่ได้ หรือว่า มันคือ ติดพิษไปก่อน นี่แหละ นี่คือกลับมาทางเริ่มต้นปะใช่ไหม ใช่ โอ้ย โอ้ย ฮึบ ตีกันไป โอเค เนี่ยฮะ มันคือทางที่เราเจอ ยังไม่ตาย ใช่ไหมนะ ผมว่าใช่ ฮึบ แล้วก็ ใช่ เนี่ยฮะ อ่ะ โอเค ฮึบ ในเมื่อขึ้นไม่ได้ เราก็ตี โอ้ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ ว้า ไม่ได้ โอเค ปิด อึ๊บ โอ้ย โดนหนึ่งที สอง สาม อึ๊บ โอเค นี่แน่ มีอะไรไหม ไม่มี ฮึบ ฮึบ ต้องตีก่อนทุกรอบแล้วเดี๋ยวนี้ กลัว Ash Pride T O หนึ่ง สอง สาม โอเค ฮึบ ฮึบ โอเค ถึง อะไรอ่ะ ของ Shimmering Bud อือฮึ อ่ะ โอเค นี่คือใคร คือ ไอตัวที่ เราเจอป่ะฮะ ที่มันพูดเรื่องเบนกับ Divine Grip อยู่ เบน Reader กับ Divine Grip ฮึบ ลองไปดูข้างล่างสิ โอ้โห ไม่เอาด้วยอ่ะ ดูน่ากลัว ฮึบ มา ก็ได้ โอ้ย เฮ้ย ไปก่อน มีของ และเรายังไม่สามารถเปิดได้ เอาต่อไหม ต้องต่อแล้วล่ะ จังหวะเนี้ย มา โอเค ได้บริกเลยเหรอ ไป ขึ้นไปข้างบนต่อฮะ ฮึบ โอเค ตัวเดิม อ๋อ มีประตูอีกแล้ว นี่คือ โอเค นี่คือไอ้นี่ฮะ ทางแรกเลยที่เรามา เฮ้ย โอ้ย เปิดได้ปะ อันนี้มีอะไรไหม อุ๊ย มีทางอ่ะ แป๊บ <laughs> ทางนี้ใช่ไหม อ้าว โดดผิดทาง แป๊บหนึ่งนะฮะ อยู่ดีๆก็มีทางลับเฉย มีของด้วย Frost Pride Trio บลัดเบอร์รี่มา เหมือนหินผมหมดแล้วนะเนี่ย จะไม่มีอาวุธระยะไกลละ ตัวอะไรอ่ะ โกโลโฮต้า เป็น คอพูแมนเซอร์ ต้องไปทางนู้น แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วด้วยเนอะ ไป สู้เขา สู้เขา ดูจักระเดียมไงไม่รู้ ฮึบฮึบฮึบ มานี่ นี่แน่ <laughs> เอาจนตาย โอเค ฮึบฮึบ อยู่ไหนเนาะอ๋อ โอเค เจอละ เออเฮ้ย นั่นไง นอนเลยฮะ งั้นเราไปจากทางต้นดีกว่านะ ฮึบ ฮึบ โอเค ขึ้นทางนี้ ฮึบ ไม่เอาไม่สู้ มาเซฟข้างบน โอเค ไป เอ้ย โอเค กินเลือดแป๊บ มา โอเค เอ้ย นี่แน่ โอเค ไปละ กินเลือดแป๊บ หน้าตาตลกมาก โอ้ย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  เราไม่ยุ่งกัน Wearer of Torment Flesh จิ้มซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กินเลือดแป๊บ มา เฮ้ย รัวรัวเกินรัวเกิน ตายได้แล้ว จิ้มไป ผู้หญิงเหรอ ว่าไง My beautiful skin Naked Air โอเค อืม เรากลับทางนี้ดีกว่า ฮึบ ปล่อยมันอยู่ไปฮะ จึ๊ดจือไปดูดีกว่าว่าเรามีอะไรมั่ง ได้อะไรมาเพิ่มบ้าง ดูหน่อย เฮ้ย มีเกรดเบสแล้ว ใช้ Forbidden Glyph ด้วย นี่แหละ Physical กับ Co คลาส 3 ใช้ Strength Scale ดี ใช้ไปก่อน ฮึบ มาถึงใช้ของแพงเลยนะ โอเค มา น่าจะ damage ดีขึ้นเยอะฮะ 80 อันนี้เร็วกว่า อัพเวลก่อน ฮึบ มา ไปต่อฮะ โอเค คลาส 3 ใช้ได้ น่าจะใช้ได้ทั้งคู่ เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่ง ฮึบ สวยดีอ่ะ ฮึบ เฮ้ย อ๋อ อันนี้เป็นปล่อย โอเค น่าสนใจยิ่งนัก แล้วก็ตีไปเรื่อยๆด้วยนะ อ่ะ โอเค งามไส้ มา เดี๋ยวผมขออัพ ตัวของไอ้นี้ด้วยนะครับ สักครู่ อัพเกาะ อัพเกาะ เพราะว่าเกาะตรงนี้ไม่มีอะไรให้ฟาร์มใช่ไหม เฮ้ย มันมี Throwing Axe ด้วยอ่ะ แต่มันเป็น Conviction อ่ะ ไม่เอา ผมควรจะอัพเนาะ ฮึบ เพิ่ม Defense ขึ้นมาอีกหน่อย ฮึบ โอเค สำหรับ part นี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราฆ่าบอสได้2ตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ลุยกันต่อว่า จะเป็นยังไง เพราะว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่มันสามารถเปิดประตูด้วยเมจ2ตัวได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันตรงนั้นต่อกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ฮะ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หากมีข้อติชมอะไรก็สามารถติชมกันได้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย